เอ้ยมาเบิ่งตัวนี้ครับ
ฮะ ยังได้เลยบ่
เออหนูมันออก
นั่น
เศร้าได้นี่เป็นโล่ครับตัวนี้
ถ่าย อืม ถ่ายไกลบ่ได้ไปไกลๆ
สวัสดีครับมื้อนี้เราพามายามหนูยามกับดักหนูครับ นี่ครับโซนนี้แหละ พูนลามไปปลามันไปพุ่น
โอ้ แบบตกคันแท้
อยู่มันอยู่บ่น้อ มีแต่รอยหมาคุดระวังรถน้ำเด้อ เจ้าก็มีรอยคนใจเหรอครับนี่ งั้นเราลองเบิ่ง นี่เยอะบ่ เฮ้ย หลังแรกก็บ่เห็นหยังเลย
แผ่วแบบไร
เออ รอยคนใส่แล้วนะไหวมัน
อืม
ไหวมันก็ยังใหม่ๆอยู่ เห็นไหม พูดออกมาใหม่ๆเลย ก็บ่เข้าวะ หลังแรกหลังสองก็ไม่ได้ เอาตัวครับ
ไป
เมื่อกี้นี่ต้องส้นพุ่นอันห้าหกหลังบ่ถือประตู
ขึ้น <laughs> ฮอด
บอกว่ายักษ์มือนี่
มันบ่ออกที่นั่นมันก็มีขึ้นออกขึ้นบ่ออกนะ
โอ้ เป็นแนวนี้เลย
บ่มันสิแปร่วซะบ่ หกหกเนาะ
อืม
เป็นตาคือกะดอก
ใช่สองหนองวะ
ฮะ
หลังนี้แผ่วน้อยแผ่วแผ่วเบิด
แผ่วเบิด
บ่ถือคือกันครับ อืม
ตัวนี้ได้บ่
อ้าวหลังนี้ถือครับ
ฮะ
มันจะถือกันนี่
นี่บ่
ยังพะงาบพะงาบอยู่นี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 ่
เออ ถ่ายอันนี้ข้อยก็ย้านมันนี่เนาะ
เออเดี๋ยวเก็บก่อน
อ่า ถ่ายใกล้หลายก็ย้านผิดเพิ่น <laughs> Facebook ก็เลย
มาแล้วครับจำแดกกำลังงามเลย
อ่า
อ่า
เอาเร็วๆ อ่าแต้มแรก
จำแรกครับผม
อ่า ไป
ไป ว่าสิเขาได้ หลังนี้ได้ไปยังไงเฮ้ย
หลังนี้ก็มิดจัดบ่
มีชัดอยู่ ไม่ได้ครับ ไม่ผ่านเลย
ไป เบิดแล้วบ่เฮา
ยัง
ยังจักหลัง
ยังอีก เจ็ดแปดหลังนั่นแหละ เอ้ยมาเบิ่งตัวนี้ครับ
ฮะ ยัง ได้เลยบ่
มัน เออหนูมันออก
นั่น
เศร้าได้นี่เป็นโล่ครับตัวนี้
ถ่ายเออ ถ่ายไกลบ่ได้ไปไกลๆ
ขออนุญาตเก็บกันครับ
เออ บ๊ายบาย
เก็บหนูไว้บ่ค่อยได้ลงบันไดมันมันผิดกฎหลายนะ
เออ
มันต้องไทยไก่ไปจัก
ลงไปก็ ลงไปก็เดี๋ยวก็ได้ลบบ่
อืม
ถ่ายใกล้ไม่ได้อ่ะพอแล้ว
โอ้ย
พอแล้ว อ่าเห็นว่าได้แล้วก็พอ
ไป
อ่า
ต่อครับ
อ่า
นี่ ขนาดเป็นนะ หนูปูยี่ครับกันถือกัน นี่รุ่นเพราะว่าใช้ไว้สองหลังอะนะ
อืม อืม
เป็นไงเออ
มิดจัดเหรอ
ไม่จัดหลังแรกนะหลัง ทำยางไปเบิ้งนะเสียอยู่บ่
เงียบเลย
เฮ้ย
เงียบเลย
เฮ้ยหนู
ฮะ
หนู
หนูหยัง
ก็หนูนี่แหละรวดอ่ะ
เอา
เล่นบ้านปุ๊บเลยเมื่อกี้นี่
เอามันคือบ่กิน
หนูมันหัวเที่ยวออกที่นี่
เออ
โอ้ยว่าอยู่บ่มีตายเพราะตัวนี่กำลังเงียบเงียบอยู่นี่
หนูออกยังหมด แจ้งโคโลว่ะ
หนูยังไม่ออกยังแก้โคโรไว้ให้นี่ แสดงว่าขั้นมาย้ำตอนขึ้นกับบ่ได้แล้วที่นี่เนาะ
เออ
บอกตอนสิตอนสิเช้า หนูรุ่นเดียวกันก็ตัวนี้นี่
เออ
ก็บ่ลั่นจับไปบาทแน่ เขาลูกเกือบรวดเว้ย
เขาหู้บ่ว่างั้นนี่ เอา
วิ่งเหยียบเหยียบตรงนี้นะ
เออ
มันบ่ได้เหยียบใส่กระเดื่องครับ โอ้ยง่ายเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตะเลิดไปหลังนึง ว่าอยู่
จัดมิดบ่
นี่จัด เลี่ยงไปใช้ตัวนั้น ก็อย่างแบบนี้
ลังลัก โอ้
เข้ามาหาเกี่ยวเขาไปจากเนาะ
เออ คือว่าเมื่อนำ
ยังอีกสี่หลัง สวยเด้อ
โอ้เฟื่อง
เจอนี่ปลามันครับ เออกับเบียด
ฮะ หาเบิ่ง มันซอกอยู่นำบ่นั่นอยู่บ่ มีบ่ หาเบิ่งคักๆมันวิ่นมันไปบ่ไกลดอกคันมันดีดนั่น
ย่านดีดบ่ถือตัวน่ะที ถ้ามาดีดข้อใส่ตัวน่ะมันไปบ่ได้อยู่ อืม
เห็นบ่มื้อนั้นดีดก็ยังดีดอยู่นำ หมอบอยู่ข้างนั่นน่ะ
อืม พลาดครับหลังนี้
ดีดบ่ถือโตบ่
ดีดบ่ถือตัว เร็วบ่จัก
อืม
ยังอีกสามหลัง เขาเสียดายครับเว้ยเนาะ
อืม
หลังนี่ก็บิดได้นี่
หือ
หลังนี่บิด
อืม
ใส่ไปตรงสินะ
อืมมันแสดงว่ามาดมอยู่บ่จ๊ะ
อืม
มันบ่ลั่นวะ
บ่ลั่น
อ่า
เป็นหยัง
แสดงว่าอันนี้อยู่แต่ว่ามันบ่ลั่นเนาะ
อืม
ลั่นยาก
นั่นสองหลัง เด้อ นี่ตัว ครับโอ้ย บอลัน ยังไปเบิ้งในหลังนะข้างใน เห็นบ่แก้ว
เห็น โอ้ย ก็สิล้มดอกเว้ย บ่ลั่นคือกันเธอ อืม
ดึงออกมา
อืมคือกอมานึ่งมาเนืดเถอะเนาะ อืม
สรุป มื้อนี้เขาได้ ได้สองแต้มครับ กำลัง กำลังเบาตัวหนึ่ง กับบักไงตัวหนึ่งครับ
อืม
จวดครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผมจวด